โอ้โห ไม่มีความเป็นครีม <laughs> วิปครีมของเราช่วยด้วย หล่นทำไม่ถูกแล้ว สวัสดีค่ะพบกับช่องลองให้หมด วันนี้นะคะ เราจะมาลองทำเทียน DIY กัน ก็คือเราจะทำด้วยกัน 2 อันนะคะ จะเป็นรูปเค้ก1อัน แล้วก็รูปคัพเค้กอีก 1 อันนั่นเอง อุปกรณ์ก็จะมี ตัวเทียนนะคะ ที่ตกแต่งของตกแต่ง อันนี้เขาเรียกอะไรอะตัวขึ้นรูป อันนี้ของเค้ก อันนี้ของคัพเค้ก อันนี้ หอมอะใส่กลิ่นไส้เทียน แล้วก็สี ผสม จังๆ ช้อน คู่มือ ขั้นแรกนะ เราจะทำตัวเค้กกันก่อนดีกว่ามันดูทำง่ายกว่าหรือเปล่าไม่รู้มั่ว แล้วก็จะลองมา แบบคนไม่รู้อะไรเลย ที่ อ่านคู่มือแล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่า อันนี้เป็นกล่อง น่ารักป้าทำเสร็จแล้วก็จัดวางอันนี้สวยงาม ตัวเค้กเราเอาเป็น สีฟ้าฟ้าม่วงๆอะเนาะ แล้วเราก็ต้องถ้วยเอาไปเวฟก่อนเวฟแล้วก็ ตวงแบบ คนคิดว่าจะตวงแบบนี้แล้วกัน อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาเกินมาหน่อย ตอนนี้นะ แล้วก็ใส่ไป จากนั้นเราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ 800 วัตต์เป็นเวลา 4 นาทีด้วยกัน เอาไปเข้า หลังจากเวฟเสร็จนะคะ นี่เลยมันก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้ ร้อน แล้วเราก็จะใส่สีลงไปนะคะ เพื่อทำการผสมสีเนาะ เขาบอกว่าให้ใส่ทีละนิดก่อน นิดเขานิดเราเหมือนกันไหมวะ อ่ะ อุ้ย แล้วก็ คน เอาด้านนี้คนเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก อุ้ย ฉันใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าแก แล้วเขาบอกว่า ให้เทสโดยการหยดลงกระดาษดูว่ามันจะได้เป็นสีอะไร แล้วเวลาเทียนแห้งอ่ะ มันก็จะเป็นสีนั้น เฮ้ย น่ารักอยู่เด้อ สีม่วง แล้วจากนั้นนะ เขาบอกว่า ให้รอมันเย็นลงกว่านี้สักประมาณ 55 องศาเซลเซียสนะคะ เราก็เอานิ้วจุ่มลงไปเช็คดูนะ โอ๊ยถึงหรือยัง ใครจะไปรู้วะ ไม่เป็นไร <laughs> เขาบอกว่าอุณหภูมินั้นน่ะจะทำให้กลิ่นที่เราใส่อะมันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเวลาจุดแล้วมันจะได้หอม เราหยิบมาเป็นกลิ่น แป้งเด็กชอบมาก แล้วเราก็จะหยดอันนี้ลงไป เราทำ2ชิ้นใช่ไหม ง่ายๆเลยก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ในการหยอด ระหว่างรอให้ถ้วยนี้นะคะ มันเย็นตัว 55 องศาเซลเซียสก่อน แต่ว่าเราก็จะมาละลายคัพเค้กของเราเป็นการรอไปก่อนเนาะ เหมือนเดิม ตวงจากตรงนี้แหละ ที่ต้องทำอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเหลือส่วนหนึ่งไว้เป็นครีมข้างหน้าเค้กนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 400 800 วัตต์ 800 วัตต์ 4 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปเวฟกันดีกว่า เราก็เวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของตัวเจ้าคัพเค้กเนาะ เราก็จะมา ใส่สีเลยดีกว่า ใส่ไปเลย ผสมชมพู ชมพูจ่าอยู่เด้อ เฮ้ย เขาให้สีส้มมาด้วยนี่ ใส่เข้าไปเลย มันต้องผสมออกมาเราเป็นสักสีหนึ่งอะ ออกก้อน ส้ม ส้ม โอ้แม่เจ้า ความจริงก็อยากได้ส้มแหละ สวยจะตาย เป็นสีชมพูฉัน เค้กส้มก็ได้ อ่ะ จบ 55 แล้วแหละ ชัวร์ มาใส่กลิ่นดีกว่า หอมมากจ้า หืม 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 กลิ่นออกสุดๆ ครึ่งหนึ่งนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง คน ก็คือเผลอเข้าปากชิม ไม่หก ต้องไม่หก เทด้วยความมั่นใจ แล้วการที่เราตวงมานั้น ก็ น้อย <laughs> อันน้อยกว่า ไม่เป็นไร มันเกิดการเรียนรู้ ก็คืองั้นก็ถ้ากะก็กะให้มันแบบคูณขึ้นมานะคะ แล้วก็จะใส่ไส้เทียนลงไป จึ๋ม เป็นไง ไม่กลางเลย เอาใหม่ กลางแล้ว เหลืออีกนิดนึงก็ใส่เข้าไปนะคะ อย่าให้เหลือ สวยงาม แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง พอเสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะมาเอา ของกระปุกกระปิกเนี่ย ตกแต่งข้างหน้านะคะ พร้อมด้วยไปละลายอีตัวหน้าเทียนเนี่ย ละลายตัวเทียนมาทำหน้า แล้วก็ใส่ของตกแต่งอ่ะ แปะลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือก็รอค่ะ ครบ1ชั่วโมงแล้วมา เจอกันใหม่ หลังจากเรารอ 1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ตัวเนื้อเค้กของเราก็คือแข็งแล้วนะ ระหว่างเนี่ยเราก็ไปเวฟเพิ่มนะคะ เพื่อจะทำเป็นครีมราดหน้าของเค้กเรานี่เอง เหมือนเดิมค่ะ 800 วัตต์ 4 นาทีเนาะ อันนี้เราจะไม่ผสมสีนะคะ หรือถ้าใครอยากผสมอ่ะก็ผสมได้นะ เราก็จะคนนะคะ ค่อยๆให้มันเย็นใช่ไหม แล้วก็คนเรื่อยๆให้มันเกิดความหนืดเหนียวจนเหมือนครีม แล้วเราก็เตรียมนี่ค่ะ เป็นถุงร้อนไว้ เอาไว้แบบเทอย่างเงี้ย เราก็บีบ เพราะว่าเราไม่มีถุงที่ว่าบีบสำหรับทำหน้าเค้กอ่ะ เราก็เลยประยุกต์ใช้อย่างนี้แทนนะคะ อันนี้คือของตกแต่งนะ ที่เราพอราดครีมเสร็จอ่ะ เราก็จะเอาวางตกแต่งไว้ด้านบน มาดูกันมีอะไรบ้าง เรนโบว์ที่เอาไว้โรย แล้วก็นี่น่ารักมากเลย เขาจะมีให้สำเร็จรูปให้เราเลยเป็นช็อกโกแลต <laughs> กลิ่นเทียนนะ ไม่ใช่กลิ่นช็อกโกแลต ราสเบอร์รี่ gummy bear น่ารัก นี่หัวใจ mini heart เดี๋ยวเราจะเอามาลองแยกดูว่าเราจะใส่อันไหนกับอะไรดีกว่าเนาะ อันนี้ส้มเราไม่ใส่ส้มเด็ดขาด เราต้องเอาส้มใส่ไว้กับเค้ก เพราะของเยอะเราก็เครียดว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปไว้ตรงไหน เราก็กวนตัวครีมนะคะ ให้มันแบบเป็นสีขาวอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาเริ่มแงะเทียนกันนะคะ แหมพอแห้งปุ๊บนะ แห้งเริ่มปุ๊บเร็วใช่ ถอดเสื้อน้อง เอ๊ะ ตึดึมกะพลาดไปหน่อยนะคะ ทำให้ตัวเค้กของเรานั้นค่อนข้างจะ เล็ก มา เริ่มตัก หน้าเค้กนะคะ หน้าเค้กก่อนหนึ่ง เหนียวไปแล้วหรือเปล่า มันไม่ย้อยลงมาแล้วอะ ไม่เป็นไรนะทุกคนแบบมันรู้สึกแห้งไปก็ เดี๋ยวเอาเข้าไป เวฟได้เนาะ อันนี้เราเพิ่มชั้นให้น้องก่อน ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาทำ ถุงครีมนะคะ แล้วก็ ตัดปลาย ชุบชุบนี่ สวยงามงด แล้วมันต้อง บีบยังไงอย่างนี้หรอ โอ้โห ไม่มีความเป็นครีม <laughs> ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ มันเหมือนก้อนอื้อเลยอะแต่ก็คือโอเคนะ ครั้งแรกของเราอะเนาะ ใครจะไปทำดีเลิศประเสริฐศรีมณีชัยสกายแลบแบบอะตอมิกอะ <laughs> วิปครีมของเราช่วยด้วย ล้นทำไม่ถูกแล้วงงมากเอา เปลี่ยนสีกระทันหันเพราะว่า ต้องการการปกปิดอย่างใหญ่หลวงนะคะเอ้ยมันดูได้อยู่ดูดีดูดี เฮ้ย ไม่แย่นะ ไม่แย่เลยนะ อ่ะเราจะมาแก้ไขรอยแตกร้าวนะคะไม่น่าเลยควรจะแก้ก่อนเนาะแต่ว่า เขาบอกว่าแก้ด้วยอย่างนี้นะคะก็ดูแก้ได้จริงนะ ดูเนียนขึ้น มันก็ช่วยได้นะถ้าใครแบบอยากแก้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตบๆมันไปประสานรอยร้าวในชีวิตตกแต่งด้วย glitter อ้าวร่วงชีวิต พัง เขาตบกันไงวะตบเงี้ยหรอ <laughs> ทำไมมันดูเละเทะจังวะ ติดเข้าไปลูกติดเข้าไปก็สวยอยู่เนอะเขาบอกว่าเหมือนแบบถ้าไม่ติด เอาลนเสียบไปใหม่ เดี๋ยวมันก็ติดลนให้มันติดไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ คัพเค้กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาตักให้แห้งเนาะ ส่วน เจ้าตัวเค้กของเรานั้น เราจะไปเวฟอีกทีนะแล้วก็เอามาราด ให้มันแบบละลายไหลลงข้างๆอ่ะนะเดี๋ยวเรา เอาตรงนี้ไปเวฟใหม่เอาไม่ต้องละลายจัดไหม เอาประมาณ1นาทีแล้วออกมาดูก่อนดีกว่าว่า800วัตต์1นาทีอย่างเงี้ย มันจะประมาณไหน อันนี้หลังจากที่เราไปเวฟมาเพิ่มนะคะให้น้องละลายแล้วก็จะมา ราดเลย เยอะเยอะไปช่วยด้วยช่วยด้วยคือเราทำอะไรให้มันมีความพอดีป่าวะไม่มีเลยอะแม่เราไม่มีความพอดีให้ตัวเองเลยอะอ๋อทุกคนเราลืมบอกเราอะ ใส่กลิ่นลงไปหมดตั้งแต่เป็นเนื้อเค้กเลยเว้ยแล้วเราอะก็เลยไม่มีกลิ่นให้ใส่ ไอ้ตรงครีมมันเลยมันก็เลยกลายเป็นครีมที่กลิ่นเทียนอะคือแบบว่าเราลืมจริงๆเว้ยเราลืมคิดคือแบบลืมไปเลยว่าแบบเอากลิ่นไว้ผสมตรงนี้สิอะไรเงี้ยเศร้า ความจริงมันค่อยๆเทก็ดีนะค่อยๆเทเราก็จะได้แบบค่อยๆเกลี่ยให้มันย้อยดูสวยงามอะ แต่ว่า เหมือนเดิมค่ะไม่ทันแล้วนะคะ ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป แล้วก็ ค่อยๆเทค่อยๆตบไปนะคะ ก็คือลงโต๊ะหมดเลย <laughs> ไม่ลงเค้ก คือไม่ลงเค้กเลยเลอะเทอะมากเราเมื่อกี้อันเนี้ยคือเวฟเพิ่มใช่ไหมแล้วก็ตัวเค้กอะเราเอาไปแช่เย็นด้วยเว้ยเพื่อว่าแบบยังพออุ่นๆอยู่อะแล้วเราก็ราดลงบนเนื้อเค้กที่เย็นอะ ตัวเทียนก็จะได้แข็งตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะเฮ้ยสวยอยู่นะสวยมากเลยโอ้ เสร็จแล้ว ติดโต๊ะ <laughs> ติดโต๊ะโอ้ my god อ่ะฝั่งเนี้ย เยอะไป <laughs> ดูฝั่งนี้นะ จะได้สวยขึ้นหน่อยเดี๋ยวเราทำการเคลียร์โต๊ะก่อน แล้วก็จะมาโชว์ผลงานที่สำเร็จของเรานะคะเก็บค่ะเก็บของ ในสุดเค้กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยเจ้าตัวเค้กและคัพเค้กของเรานะคะขั้นตอนสุดท้ายนั้นเราก็ต้องเอาจัดเข้ากล่องใส่เพื่อทำการเสิร์ฟค่ะโอ้ นี่ น่ากินมากเลยถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามไม่ว่าจะใน Facebook YouTube IG Twitter ด้วยนะครั้งหน้าเราจะมาลองอะไรกันอย่าลืมดูนะคะบ๊ายบาย